สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ Ranger แล้วนะฮะ แล้วก็วันก่อนมีการ rebalance เกี่ยวกับการทุยทุย <laughs> เกี่ยวกับ Ranger นะฮะ นั่นก็คือไอ้เจ้ากระเป๋าคุณยายนะฮะ ตอนสตาร์ทเกมเนี่ยเขาจะปรับเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของการ healing healing หรือการฟื้นฟูตัวเองต่อหนึ่งไอเทมธรรมชาตินะฮะ เปลี่ยนจาก สามเปอร์เซ็นต์เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าดีนะ คือกระเป๋าเขาเนี่ยมีหมด เก้า ช่องฮะ ถ้าสมมุติเป็นไอเทมธรรมชาติวางเต็มเลย เก้า ช่องเนี่ย เก้า สี่ สามสิบสอง อืม ก็อัตราการฮิวเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นไอตราลูกโอ๊ก ตราลูกโอ๊กของ skill ใช่ เป็นไอเทม skill ฮะ Echo Axe ฮะ ลด ไม่ใช่ ลดการใช้ stamina ลงจาก แปด เป็น สิบ อืม ยังไง ยังไง ก็คือแบบว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันจะเป็นทำหน้าที่ขยาย ขยายปลอกคอเรานะฮะ ซึ่ง อ่า เดี๋ยว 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 นี่ปลอกคอเลยไหน นี่ฮะ ปลอกคอนี่ เจ้าตาลูกโอ๊กเนี่ยมีหน้าที่ขยายช่องของตาลูกโอ๊กให้มันกว้างขึ้นไปอีกฮะ กว้างขึ้นไปอีกไม่พอ เขาบอกว่า ทุกๆ ทุกๆ ไอเทมที่ ที่เจ้าไอเนี่ย trigger อยู่ trigger อยู่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอัพ อืม เป็นอาวุธใช่ไหม เป็นอาวุธฮะ ก็จะมีการลดการใช้ stamina ลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้นนะฮะ ก็ถือว่าดีมากๆเลย โอเค วันนี้เราเล่นอะไรดี วันนี้เราได้ Ranger แบกฮะ Ranger แบกเดี๋ยวหยิบธนูมาก่อน เอาตา stone มาอีกหน่อยนึงฮะ เอา เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บแป๊บ เออ จะ จะว่าไปมันของมันดู ดูเหมือนจะเยอะ ดูเหมือนจะเยอะฮะ เอาอันนี้มาขายนี่ไป เอากล้วยมาอันนี้ไว้ตรงนี้ฮะ แล้ว เอิ่ม ไปกันเลยฮะ คือตอนแรกอะผมวางแผนไว้ว่าจะเล่นอะไรแปลกๆเนาะ อย่างเช่นธนูหนามธนูพิษอะไรประมาณนี้ แต่วางเซตคล้ายๆกับเซต เอ่อ เอาไงดี เล่น Poison Ivy ไหม <laughs> นึก นึกยัง นึกยังไม่ออก นึกยังไม่ออก เดี๋ยวขอ wave ที่สี่ก่อนแล้วกันนะฮะ คือในแผนในหัวมันมี แต่ทีเนี้ยผมติดปัญหาอยู่ที่ทำยังไงจะเพิ่ม damage ให้กับมันได้นะฮะ damage เขาเนี่ยมัน ถามว่าเยอะไหมมันเยอะนะ เอาอันนี้มาไหม ถ้าอันนี้มาปุ๊บมันจะกลายเป็นสาย mana ซึ่งไม่เอาดีกว่า แล้วก็มีอันนี้สองเม็ด เอาไปรวม เอาไปรวมฮะ แล้วก็ reroll หนึ่งที เมื่อกี้มีดาบไม้ใช่ไหม เอาอันนี้ออกมา อันนี้ออกมาฮะ reroll อีกหนึ่งที อุ้ยนี่น่าสนใจ ล็อกอันนี้ไว้ด้วย แล้วก็ เมื่อกี้ดาบไม้ผมไม่ได้ซื้อมา เออ เดี๋ยวนะ มีถุงมือ มีถุงมือ ถุงมือ อ่ะ เดี๋ยวผมรวมไปก่อนแล้วกัน รวมไปก่อนแล้วกัน แล้วไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ได้รวม ไม่ได้รวมโล่เนาะ หนามตัวนี้ฮะ ไม่ได้รวมโล่ อ่ะ จริงๆเนี่ยผมยังนึกไม่ออกเลยจะไปทางไหนดี อ่ะ รวมอะไรรวมได้รวมไปก่อนฮะ เดี๋ยวเวฟที่สี่ก่อนค่อยว่ากันเนาะ เราได้ถุงมือหนามมาเนี่ย อย่างน้อยๆเราก็มีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นเยอะมากนะฮะ เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยด้วย อือฮึ โอเค อันนี้มาปุ๊บชุดเกราะมา เอาอันนี้มาลดเลือดสักหน่อยนึง อันนี้ขึ้นไป reroll หนึ่งที ล็อกอันนี้ไว้ ดาบไม้ ดาบไม้เนี่ยผมพลาดโอกาสที่จะใช้มันไปแล้วนะฮะ เพราะว่า เมื่อกี้ waystone มันออกมาครบสองก้อนแล้วฮะ การที่จะรอ waystone อีกผมคิดว่ามันน่าจะไม่ไหว <laughs> น่าจะไม่ไหวแล้วลูกไฟมาจากไหนเนี่ย อ่ะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามมีไม้กวาดกับธนู เรามีกรงเล็บกับธนู เอ้ย เดี๋ยวกรงเล็บวางผิดที่แล้วเนี่ย ตี ตีไป ดอกกรงเล็บเราเท่าไหร่เนี่ย damage หก ธนู damage สี่ฮะ ตีละสิบ อ่ะ ตี ตีไปก่อนนะ ตีไปก่อน แต่ก็มีโล่จากตราก้อนหินนะฮะ ไฟตรงข้ามตีไม่แรงเท่าไหร่ อืม แล้วก็ของวันนี้ฮะ เป็น Unique Unique แล้วก็ Investment <coughs> Investment Investment จะว่าไปเรายังไม่เคยเล่นมัน เดี๋ยวผมหยิบมาก่อนแล้วกันฮะ เพราะว่าเราไม่เคยเล่นมันสักที แล้ว waystone ก็ออกมาบ่อยเกิน ทั้งๆที่แบบว่าตัดใจไปแล้วนะ <laughs> ตัดใจไปแล้วนะเนี่ย reload หนึ่งทีฮะ มีแส้ด้วย มีอันนี้เหรอ มีแส้ เดี๋ยวผมหยิบแส้มาก่อนแล้วกันฮะ หยิบแส้มาแล้วก็ item พวกนี้ เอานี้วางตรงนี้ นี้วางนี่ แล้วก็ลูกไฟเหรอ เดี๋ยวผมหยิบแส้มา เอาคูเบิร์ตมาฮะ เอาอันนี้มาอีกหน่อย เอายาพิษมาหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ไปกันต่อฮะ investment เหรอ investment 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 อืม ยังไงสิ นึกไม่ออกแล้ว <laughs> นึกไม่ออกแล้วฮะ investment เนี่ยจะไปเหมาะกับไอเทมที่ต้องใช้ ต้องใช้ ต้องใช้พวก buff ทั้งหลายในการสร้างอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา ถ้ามองให้เห็นง่ายๆเลยก็จะเป็นของประเภท อุ้ย ของประเภทอะไร ของประเภท buff ฮะ ของประเภท buff เดี๋ยวผมขายอันนี้ไปซื้ออันนี้มา แล้วก็เอิมเดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งฮะ โอเค ไปอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับ ไปกันต่อฮะ มีแส้แล้ว มีถุงมือแล้ว แต่คิดว่ามีปัญหาแน่ๆฮะ เรื่อง stamina นี่แหละ น่าจะมีปัญหา อืม แต่แส้เนี่ยเราไม่ได้แบบว่าจะใช้นานตลอดไปนะฮะ แต่ถ้ามัน combo กันได้ผมคิดว่าไม่น่า <laughs> ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาดอะ อืม โอเค แล้วก็มี เฮ้ย น่าจะต้องเล่นมันจริงๆแล้วฮะ น่าจะต้องเล่นมันจริงๆแล้ว ซื้อนี้มา อันนี้มา reload หนึ่งที ล็อกอันนี้ไว้กล้วยอีกลูกหนึ่งไหม อืม ถ้าขายนี้หนึ่ง อันนี้อีกหนึ่งปุ๊บ เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนฮะ ล็อกไว้ก่อน ลูกไฟมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้นี่นี่กล่องนู่นนี่นั่น อืม ล็อกอันนี้ เอากล้วยอีกลูกไหม กล้วยอีกลูกหรือเปล่า ติ๊กตอก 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 อืม เดี๋ยวผมหยิบมาหน่อยฮะ ไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามมามีน้อง <laughs> มีน้องคุกกี้ น้องคุกกี้เขาขาดอะไรอ่ะ เขาขาด mana ใช่ไหม ใช่ เอ้ย มี mana แล้ว มี mana ขาด heat เหรอ มี heat มี heat มี luck เขาขาด luck ฮะ เขาขาด luck เด็กน้องน้องเขาไม่มีความรัก ขาดความรัก ขาดความรัก อะ ตี ตี ขาดความรัก อืม แค่เขาเขาได้แค่ max เลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ถ้าเขามีแบบว่าของครบทุกอย่างตามต้องการแล้วเนี่ย น้องเขาจะเก่งมากๆเลยนะครับ เก่งมากๆเลย อ่ะ reload หนึ่งทีฮะ มี อ่า มานาสองชิ้น ล็อกอันนี้ไว้ เอาอันนี้มาอีกอันหนึ่ง ล็อกอันนี้ไว้ฮะ เดี๋ยวจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เว็บที่เจ็ดครับ น่าจะได้อยู่มั้ง ตอนนี้ stamina น่าจะพอหรือเปล่า <laughs> เจ้าแส้ตัวนี้ใช้ stamina ตั้ง สองจุดหนึ่ง เนี่ย เยอะมากๆนะ เยอะมากๆเลย ส่วนตัวกรงเล็บ กรงเล็บของเราใช้ ศูนย์จุดห้า ฮะ แต่ตอนนี้คิดว่าไม่มีปัญหา แต่ถ้ามีกรงเล็บอีกอันหนึ่งน่าจะมีปัญหาแน่ๆฮะ อืม น่าจะมีปัญหาที่กรงเล็บที่สามนะฮะ ก็ของวันนี้ที่เราจะใช้จะเป็น Poison Ivy ฮะ Poison Ivy ปุ๊บวางไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ดาบใหญ่มา ไม่ใช่ <laughs> ดาบใหญ่จะมาทำไมล่ะ อันนี้ล็อกนี้ไว้ฮะ แล้วก็เอาตะเกียงมา นี้วางตรงนี้ นี้วางนี่ฮะ เราต้องการช่องแล้วครับ ต้องการช่องเยอะๆเลย เยอะๆเลย อันนี้ขายไปนั้นห้าบาท ขายโล่ไปเลยฮะ ขายโล่ไปปุ๊บนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ โอเค ไม่เป็นไร ไปกันต่อฮะ ตอนนี้เรามี Poison Ivy แล้ว Poison Ivy เนี่ยจะสร้างพิษสองหน่วยทุกๆหนึ่งหนามนะฮะ ทุกๆหนึ่งหนาม เพราะฉะนั้นเราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับหนามของแส้นี้หมดเลยนะฮะ ทั้งความเร็วของกรงเล็บด้วย แล้วก็การสร้างพิษของ Poison Ivy ด้วยฮะ แล้วตอนนี้เรารออะไรเนี่ย เรารอเดี๋ยวถุงมือ <laughs> รอถุงมือเหรอ เอาถุงมือเหรอ อืม อยากได้อะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเขารวมไปก่อนฮะ ประเด็นคือมันไม่ค่อยมีช่องอะ รีโหลดหนึ่งที เอาล็อก อืม กี่บาทเนี่ย สามบาท อ่ะ ซื้ออันนี้มาฮะ แล้วก็ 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 อืม วางตรงไหนดี วางตรงนี้แล้วกัน เอาวางตรงนี้ฮะ แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ Poison Ivy วางตรงนี้ได้ใช่ไหม ใช่ เอาตะเกียงมาวางไว้ตรงนี้ฮะ และนี้มันเร่งความเร็ว Poison Ivy นิดนึง แล้วก็ ผมรวม ผมรวมไปอันนึงก่อนแล้วกันฮะ ไปกันต่อครับ ได้กรงเล็บมาอย่างน้อยๆเอามาสร้างโล่ให้ได้แบบถี่ๆหน่อย ก็น่าจะสนใจ น่าสนใจ ไม่ใช่น่าจะสนใจสิ ตีมังกรมา โห ดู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  <laughs> เขาสร้าง สร้างเกราะ สร้างเกราะได้น่ากลัวมากฮะ แล้วตอนนี้พิษเราไม่ค่อยทำงานเลยฮะ ไม่ค่อยทำงานเลย เพราะว่าเราตีช้าลงเยอะมากๆฮะ โห ช้าลงเยอะ เยอะจัดๆเลย โดนไปสามสิบกว่าหน่วย ตีช้าลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ เอิ่ม โอเค แล้วของของเราก็มาฮะ เป็นตัวนี้เลย ทอนบัตร ทอนบลัด ทอนบลัด เอามาวางตรงนี้ได้ไหม เป็นธรรมชาติป่ะ ไม่ใช่เหรอ นี่ผมธรรมชาติลงโทษป่ะเนี่ย ฮะ reload หนึ่งที เอานี้มากระเทียมมาครับ reload หนึ่งที มีบลูเบอรี่เหรอ เอาอันนี้มาอีกหนึ่งอันแล้วกันฮะ บลูเบอรี่ก็ดี เอ้ย อันนี้ก็ดีฮะ เอาอันนี้มา แล้วก็พอดีเลย กรงเล็บผม อืม กรงเล็บ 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 อืม อันนี้วางตรงนี้ อันนี้วางนี่ อันนี้วางตรงนี้ อันนี้วางนี่หนึ่ง แล้วก็อันนี้วางตรงนี้ นี่วางนี่ เชิบ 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 ประเด็นคือเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะต้อง ต้องอะไร เฮ้ย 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 ทะลึ่งแล้ว <laughs> จะต้องหาจุดวางของใหม่นะ แล้วแครอทผมนี่ยังหาไม่เจอเลยเนี่ย แครอทครับ แครอท ปุ๊บ นี้วางนี่ ปั๊บปั๊บ อืม แล้วไอ้เม็ด เม็ดสีเหลืองมันไปไหน อ่ะ ขายไปแล้วกันฮะ ขายไปเลยแล้วกัน แล้วก็ เดี๋ยวรอเขารวมของนิดนึงฮะ รวมของนิดนึง แล้วก็อันนี้ไม่เอา บลูเบอรี่พอแล้วครับ สองลูก ไปกันต่อฮะ ยิ่งหนามเยอะเจ้าตัวพัดทอนบัตรเนาะ เขาจะยิ่งลดความเร็ว ลดความเร็วในการ trigger เอ้ย ไม่ใช่ ต้องบอกว่าอะไรอะ stun เร็วขึ้น งี้ดีกว่า ตอนนี้เขาใช้เวลา แปด วิในการ stun นะ แล้วตอนนี้ stun ไปไม่เป็นผลนะ เพราะว่าตอนนี้เรานานเกินไป เราอาจจะต้องหาหนามเพิ่มฮะ หาหนามเพิ่มแล้ว หาหนามเพิ่มปุ๊บ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้ไม่เอาวางไว้นอกนี้ แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้หนึ่งอันฮะ reload หนึ่งที มีพิษ เอ่อ พิษ พิษ พิษตัวนี้มันต้องไปรวมกับคาถางูเห่าใช่ไหม ใช่ คุ้นๆอย่างนั้นนะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ล็อกไว้ก่อน โอ้ ก่อย ล็อกไว้ก่อนฮะ หรือว่าจะรวมไปเลย รวมไปเลยนี่มันต้องใช้ช่องสี่ช่อง อันเดี๋ยวรวมไปก่อนแล้วกันฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ อืม เอาไงสิ เอายังไงดีนะ เอายังไงดีวะ เอานี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็กระเทียมวางไว้ตรงนี้ ส่วนตาหินนี่ขายไปเลยแล้วกันครับ รีโหลดหนึ่งที ล็อกอันนี้ไว้ถุง ถุงนี้ ไป ไปกันต่อฮะ ถุงนี้อันเดียวพอ ไฟตรงข้ามมาเป็นเอ็กคาลิเบอร์ฮะ แล้วก็มีสับปะรด เขามีสับปะรดกันแล้วอ่ะ ผมยังหาไม่เจอเลย แต่ผมมีตัดเลือดนะ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย หกสิบแล้วครับ สามชิ้น ตี ตี เอ้ย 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 ตี ดีนะยังมีครีอยู่นิดหน่อยฮะ มีครีอยู่นิดหน่อยก็ได้มงกุฎมา เอาอันนี้มาวางไว้แถวๆนี้ อ่า นี้วางไว้แถวนี้ นี้วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ อ่า แล้วไอ้เจ้าตัวนี้เขาบอกว่าอะไรนะ ทุกๆ สองจุดสี่ วิ อ่ะ งั้นวางไว้ตรงนี้ เขา trig ไหม ไม่ trig ด้วยเหรอ trig เฉพาะ weapon ด้วย อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้เรามีมงกุฎแล้ว <laughs> อย่าง อย่างน้อยก็เป็นอมตะได้ฮะ สองจุดห้า วินาทีฮะ ตี ปึ๊บ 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 โอเค เราสร้างโล่ขึ้นมาได้ฮะ เรื่อยๆ เรื่อยๆเลย เรื่อยๆเลย ตอนนี้เรามีสับปะรดเข้ามา เข้ามาหนุน เข้ามาหนุน damage แล้วฮะ ตี ตี เราสตา-สามารถ stun ได้เท่าไหร่ เก้า เก้าวิกว่า เก้าวิกว่าเหรอ เก้าวิ เก้าวิ ตี อื้อหือ หุ้ย เกือบ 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 ประเด็นคือเราตีช้าลงมากครับ ฝ่ายตรงข้ามเขาติด buff ติด debuff damage เขาก็แรงนะ แถมเขา cri ด้วย เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เยอะอยู่ แต่ตอนนี้หนามเราก็ต้อง สิบสอง หน่วย เรา stun สิบวิ ประเด็นคือมันมีน้ำแข็งฮะ เราก็เลยช้าลงไปเรื่อยๆฮะ แส้เราเนี่ยใช้เวลา สาม วิในการตีเลยนะ เจ้าตัวนี้ใช้เวลา หนึ่งจุดสี่ วิ ซึ่ง ซึ่งมันช้ามากๆครับ แต่ก็ยังดีนะที่ damage เขา เขา สิบสาม หน่วย <laughs> อันนี้ สี่สิบห้า อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อฮะ ดูซิว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจอีกไหม เรามีบลูเบอรี่ฮะ อ่ะ วางไว้ วางไว้ ส่วนไอ้นี่มันดู ดูมันจะเกะกะแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวขยับขึ้นไปข้างบนนิดนึง อันนี้วางนี้ นี้วางนี่ ปึ๊บ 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 นี้วางนี่ โอเค แล้วก็ของที่ผมอยากจะหาอีกนั่นก็คือ อืม ตอนนี้ไม่มีละ หมดมุก หมดมุกแล้วฮะ ก็ อาจจะต้องหาของที่มาใช้เพิ่มบงเพิ่ม buff แทนอย่างเช่น ชุดเกราะ เออ อ่ะ ใส่ชุดเกราะเพิ่มเข้าไปฮะ ชุดเกราะใส่เพิ่มขึ้นไป อันนี้วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ให้เขารวมกันไปฮะ แล้วก็ขายนี้ไหม มันขายนี้ป่ะ อันนี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ย รีซีทนะ ไม่เป็นไร ขายไปเลยฮะ ชุดเกราะนี้ดีกว่าเยอะ เขาลบ ลบ debuff ได้ด้วย reroll หนึ่งที อ่า มีช่องนี้ล็อกไว้หน่อย lucky cover ฮะ เอาวางไว้ที่นิดนึง เพราะว่าตอนนี้เราไม่ cri เลยฮะ ไม่ cri เลย แล้วไอ้ปลอกคงปลอกคอนี่มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะ ไปตรงข้ามครับ เป็นสายน้องหมาสายสายเต็นท์ <laughs> ต้องบอกสายเต็นท์ เพราะว่าเขาสร้าง empower ได้เยอะมากๆฮะ แต่ตอนนี้เราตี้ เรามีเกราะขึ้นมานิดนึง มีเกราะขึ้นมาที่ยี่สิบสี่ สามสี่ สิบสอง ปุ๊บตีเราคลีมา เราเปิดอมตะพอดี แล้วตี โอ้โหย ดีนะเราเปิดอมตะขึ้นมาก่อน แต่โหกว่าจะได้มานาครบสิบหน่วย เยอะอยู่นะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็อันนี้ใช้ไหม เราจะได้ค่ารักครบเจ็ดหน่วยหรือเปล่าไม่รู้ฮะ อันซื้อมาวางไว้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ เว็บที่เท่าไหร่นะ สิบสี่ รู้สึกว่ากูเบิร์ดผมนี่น่าจะหาไม่เจอแล้วนะ เดี๋ยวผมขายไปเลยแล้วกันครับ แล้วก็บลูเบอรี่มา ถ้าบลูเบอรี่มานี่ผมจะมานา เต็มเร็วเกินไปหรือเปล่า อืม น่าสนใจ นี่น่าคิดอยู่ อันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วครับ เพราะว่า แม็กเลือด อ่ะนี่ ตอนนี้ผมมีของที่ต้องใช้ buff เพิ่มขึ้นแล้วนะฮะ ก็จะเป็นเจ้าตัว อันนี้มันไม่ถึงกันเหรอเนี่ย ไม่ถึงเหรอ อืม แย่เลยฮะ เอาวางไว้ตรงไหนดี ที่มันถึงกัน ถึงกัน ปึ๊บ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  ต้องวางไว้ตรงนี้ด้วยเหรอ เออ ต้องวางไว้ตรงนี้ด้วย ตอนนี้มันไม่ถึงกันฮะ ไม่ถึงกัน เอาช่องเต็มช่องตันหมดเลย โอ้โห มันไกลไปหน่อยนะเนี่ย มันไกลไปหน่อยฮะ ถ้าเอา ถ้างั้นเอาตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ นี่วางนี้ได้ไหม <laughs> ได้ สุดขอบพอดีเลย สุดขอบพอดีเลยฮะ เจ้าตัวสองตัวนี้ก็คือเป็นไอเทมสองชิ้นที่ใช้ buff นะฮะ ใช้ buff ยังไง ตัวเนี้ยมันไม่ได้หรูขนาดแบบเหมือน เหมือนคาถามานาที่แบบว่าใช้มานาสี่หยดในการโจมตีทีนึงอะไรพวกนี้นี่ เพราะว่า เจ้าตัวนี้ใช้ครั้งเดียวฮะ ใช้มานาสิบหยดในการเปิดอมตะครั้งเดียวเลยนี่คือการใช้ buff ของเขา ส่วนตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาใช้ regen เจ็ดหน่วยในการ เพิ่ม max เลือดเป็นหนึ่งร้อยเหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ยผมเพิ่งเห็น ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีการ buff เพราะตอนแรกมันเก้าสิบหน่วยฮะ แล้วก็บอกว่า เนี่ยพูดถึงไอการใช้ buff ก่อน อันเนี้ยใช้ regen ครั้งเดียวนะ แค่ครั้งเดียวครับ ครั้งเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดู เพราะเพราะฉะนั้นไอ้สองชิ้นเนี้ยไม่ได้ทำให้ตัวเนี้ยใช้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ แต่พอดีมันผิดแผนไง <laughs> มันผิดแผนนะ ผมก็เลยเออ ต้องเอามาฮะ ฝ่ายตรงข้ามมามีเคียวดูดเลือดด้วย แต่เรามีโล่ครับ โล่เราสร้างขึ้นมา เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ สามสิบสอง เพิ่มมาอีกสามสิบสองหน่วย ทุกๆสามสิบสองหน่วย เรามีอมตะแล้ว อมตะ สองจุดแปด วิเราตี ตีโล่ขึ้นมา หกสิบ เจ็ดสิบ เมื่อกี้หายไปแล้วฮะ ตี ตอนนี้เราเสียเปรียบ ได้เปรียบเปล่า อืม ดีนะมีพิษ ดีนะเรามีพิษมาแล้วก็มีสับปะรดออกมาฮะเดี๋ยวผมหยิบออกมาแล้วก็เจ้าตัวนี้เหรออืมตัวนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะสองหนามเอิมเดี๋ยวนะผมเอาไปวางไว้ไหนได้บ้างเนี่ย เอาไปวางไว้ตรงไหนได้บ้างฮะเดี๋ยวอันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่ง ถ้าสมมติผมซื้ออันนี้มาวางไว้ตรงนี้แล้วนี่วางไว้ตรงนี้อ่า แล้วก็เอานี้วางไว้ตรงนี้เอามาเพิ่มความเร็วในการ trigger เขานิดนึงฮะ เราจะแบบว่า แต่ตอนนี้มันไม่มีตากับข้าวเนาะเราอยากได้ตากับข้าวมีเลเปียฮะเลเปียมาเปลี่ยนนี่ <laughs> ตัวนี้ใช้ stamina ศูนย์จุดห้า เลเปียใช้ ศูนย์จุดแปด ถามว่านิดไหมก็นิดนึงแหละนิดนึงฮะแต่ตัวนี้ใช้ไป สองจุดหนึ่ง เออผมก็ลืมไปเลยว่า มันต้องใช้ของอันนี้ก็หลุดออกมาอีกแล้ว เลเปียใช้ไหมใช้ buff ไหม ใช้ buff เดี๋ยวผมลองลองซื้อมาดูไหมกี่บาทเนี่ยสิบสองบาทสิบสองบาทอ่ะเดี๋ยวรอเว็บหน้าซื้อเลเปียมาใส่ดูครับไปกันต่อฮะ ไปตรงข้ามเป็นสายมังกรด้วยดูดลงดูดเลือดมาเต็มเลยฮะแต่คิดว่า stamina น่าจะมีปัญหา เขามีกล้วยสามลูกก็จริงครับแต่ทีเนี้ยตีตีตีไปเนี่ยมีไหมมีไหมมีมีครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้งครับเราคลิไปหนึ่งร้อยแล้วตี เอาจริงๆเนี่ยพิษเนี่ยมัน <laughs> ใช้ไหม ใช้หรือเปล่าเนี่ยฮะอ่ะเลเปียมาครับแล้วก็เอานี้มาวางไว้นี่เอานี้ออกมาล็อกอันนี้ไว้ฮะแล้วก็เอานี้ออกเสร็จปั๊บอืม ตัวนี้วางสุดทางอีกแล้ว ปึ๊บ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 อันนี้วางไว้ตรงนี้เลเปียเนี่ยใช้ buff ไหมใช้ด้วย เลเปียเป็น item ใช้ buff ฮะเดี๋ยวนี้วางไว้ตรงนี้นี้วางไว้นี่อ่าเดี๋ยวไปเลเปียมันโผล่แต่เสียยังเสียได้นะที่มันไม่ได้อยู่ในช่องคลีฮะแล้วก็เอานี้วางไว้นี่ หรือว่าเอานี้ดี อืม เอานี้วางไว้นี่ส่วนไอเนี้ยเอาวางไว้ช่องว่างฮะเพิ่มความเร็วในการ regen ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับไปกันต่อฮะ ดูซิว่ามันจะโอเคไหมเรามีกล้วยแค่สองลูกด้วยครับ ปึ๊บ เด้งเนี่ยโหใช้เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะเงินมันไหลเหรอ <laughs> เงินเงินมันไหลเงินมันไหล <laughs> ดูดูเงินมันไหล ไม่ใช่ตี ตีตีเฮ้ย stamina เราไม่มีปัญหาครับ stamina เราไม่มีปัญหาเลยคลิมาแล้วโอ้โหมาแล้วลูกจ๋า อืมเอาวางไว้ตรงนี้นี่วางไว้นี่มันมันใกล้กันไม่ได้ฮะใกล้กันไม่ได้อ่ะล็อกอันนี้ไว้หน่อยครับกรงเล็บนี่ยังใช้อยู่ไหม กรงเล็บนี้ใช้อยู่ไหม อืมฮึ ใช้อยู่ปะ ใช้อยู่ไหมเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนครับ reroll หนึ่งทีมีกล้วยอีกลูกหนึ่งฮะเอากล้วยอีกลูกหนึ่งไหม อืมฮึฮึฮึแต่มันไม่มีช่องเนี้ยกล้วยผมวางไม่ได้นะฮะกล้วยวางไม่ได้เอ่อ reroll หนึ่งทีมีอมตะอีกสักอันไหมขายอันนี้ไปซื้อปุ๊บเปิด ปั๊บอ่า เอาตรงนี้วางไว้นี่ส่วนไอ้นี่ มันใช้งานได้ไหมอ่ะ <laughs> เขาบอกมันได้ได้สองสองหน่วย max เลือดนะคำว่าใช้ buff เขาคือเวลาเขาแทงเนี่ย แทงไม่โดนเขาจะได้ buff เอ้ยได้ luck มาสามหน่วยใช่ไหมแล้วถ้าสมมุติเขาตีโดนเนี่ยเขาจะใช้ไอ้ luck สามหน่วยในการเพิ่มสาม damage ฮะไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามเดี๋ยวนะ วันนี้ผมเจอไอ้สองอันเนี้ย ทั้งเกมเลยนะ ผมเจอบ่อยมากครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามมีหนามฮะ มีหนามปุ๊บเราแทง แทง แทง ตอนนี้ max เลือดเราสามหกหก สามหกหก ไม่เห็นจะขึ้น ใช่ไหม ไม่เห็นจะขึ้นเลย สามหกหก ไอ้นี่ใช้งานได้จริงไหม ใช้ item use buff เพิ่มสอง max เลือด ไหนดูซิ คือน้องเขาชื่ออะไรนะ investment อ่า investment investment pineapple max heal นี่ฮะ investment แค่หก แค่หกด้วย แค่หก หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งด้วย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ มันคุ้มไหมเนี่ย มันทำงานแค่ครั้งเดียวเองเหรอ หรือว่ายังไง หึ หรือว่าเลเปียเราโจมตีแค่ครั้งเดียวเหรอ อ๋อ เราไม่มีค่ารัก เราไม่มีค่ารักฮะ นี่สี่หน่วย แทงไม่โดน นี่ พอแทงไม่โดนฮะ เราจะได้มาสามลัก สาม นี่ มีการใช้ buff แสดงว่าเราไม่มีค่ารักฮะ เราไม่มีค่ารักให้เขาใช้ <laughs> เออ เราไม่มีค่ารักให้เขาใช้ แล้วไอเนี่ย King Gilbert นี่ไง ยี่สิบฮะ ยี่สิบ max heal ยี่สิบ max heal ของ ของมงกุฎฮะ ที่เขาใช้ mana ไปฮะ เขาก็เพิ่ม max เลือดขึ้นมาเลย ยี่สิบ เออ เนี่ยน่าสนใจ นี่วิธีใช้น่าสนใจมากฮะ โอเค เราไปกันต่อฮะ wave สุดท้ายครับ แครอทเพิ่งมา <laughs> แครอทเพิ่งมา เออ อันนี้วางไว้ตรงไหนดีเนี่ย หืม เอาวางไว้ตรงไหนดี เอาวางไว้นี่แล้วกัน อ่ะหนึ่ง ปึ๊บ เอาสอง อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ เอาเลเปียวางไว้นี่ เพิ่มความเร็วให้เขา มงกุฎวางไว้ตรงนี้ฮะ ส่วนอันนี้วางไว้นี่ อ่า แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ เวสเมนต์วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ นี่วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ เอ่อ แครอทวางไว้ตรงนี้ <laughs> โอเค reload หนึ่งทีฮะ มี mana mana ใช้ ถ้าสมมติผมมี mana เนี่ย มันจะดีขึ้นไหม จะดีขึ้นหรือเปล่า อืม ตัวนี้วาง วาง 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 เอาวางไว้นี่แล้วกัน ล็อกไว้ฮะ ล็อกไว้ แล้วก็ reload หมดแล้วครับ ไปกันต่อฮะ เลเปียกับแซ่เหรอแต่เสียยังเสียดายอยู่ที่ว่าเรามีไอ้ปลอกคอและค่ารักน้อยไปหน่อยฮะ ตี ตอนนี้โล่เราหกสิบ หกสิบกว่า เปิดอมตะแล้วครับ ครั้งที่หนึ่ง โล่ขึ้น เก้าสิบ กว่า เก้าสิบ หกสิบ สามสิบ แปด เก้า ปุ๊บ เขาฮิว เราเปิดอมตะรอบที่สองฮะ เรารีบตี รีบตี ตอนนี้พิษเขาสี่สิบกว่าแล้วฮะ ตีคลี่ร้อยหกสิบห้า โอ้โห เหมือนจะเล่นด้วยกันไม่ได้นะ เหมือนจะเล่นด้วยกันไม่ได้ครับ แต่ก็เล่นด้วยกันได้ แต่เนี้ยน่าสนใจนะ เอาจริงๆ พอมานั่งคิดคิดดูแล้วมันน่าสนใจจริง เมื่อกี้เขาเพิ่ม max เลือดมาให้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เพิ่ม max เลือดมาให้เยอะอยู่ ไหนดูซิ heal max gen จากนี่ investment ฮะ investment เขาเพิ่ม max เลือดมาให้ตั้ง สิบแปด หน่วย เออ ยังไงครับ นี่เพิ่มมาครั้งนี้หนึ่ง max นี่ max max จากไอ rapier rapier อ๋อ นี่ทอนบูมด้วย เออเดี๋ยว อ๋ออ๋อลบลบลบทอนบูมไม่เกี่ยวทอนบูมไม่เกี่ยว เออแล้วก็มีตรงไหนอีกปื๊ด อันนี้มี rapier เนี่ย rapier ใช้ตลอดนะฮะ มี rapier ใช้ตลอด ตรงนี้ อ่า ตรงนี้คิงไอเจ้ามงกุฎนะฮะ มงกุฎเพิ่ม max เลือดมาสิบสี่หน่วย สิบสี่หน่วยเดี๋ยวนะทำไมสิบสี่ ปกติมันต้องได้ยี่สิบ ปกติต้องได้ยี่สิบนะ ไหนดูซิ ไหนดูซิ อืม นี่ไง เจ้าไอ้ <laughs> สโนบอลนะฮะ สโนบอลเขาบอกว่าฝ่ายตรงข้าม max เลือดจะลดลง ใช่ไหม เกณฑ์ เกณฑ์ความการเพิ่มขึ้นของ max เลือดจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองลูกก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ max เลือดลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูนี่ฮะ เขาบอกว่าไอตอนที่ใช้คิงคิงคาวคิงคาวไอเจ้ามงกุฎเนี่ย มงกุฎตัวนี้นะฮะ เราได้เราได้ใช้ mana ไปหมด สิบ หยด ปกติเนี่ยเราจะได้ ยี่สิบ max heal ยี่สิบ max heal นะฮะ แต่ตอนนี้เราได้ สิบสี่ สิบสี่ มันก็หายไป หก หรือก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ นั่นคือไอ้สองลูกเนี่ยมันป้องกันการเพิ่มขึ้นของ max เลือดเนี่ยลูกละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้ว max เลือดถ้านอกจากไอ้เจ้าคิงคาวไม่ใช่คิงคาวไอ้เจ้าไอเทมชิ้นนี้ investment เนี่ย นอกนั้นมีอะไรบ้างของเรา ของเรามีนี่ฮะ มีแส้ทอนบูมฮะ ทอนบูมเขาบอกว่าเขาจะเพิ่ม max เลือด สิบ หน่วยทุกๆหนึ่ง empower ฮะ ทุกๆหนึ่ง empower ซึ่งตอนนี้ของเราหายไปไหนไม่รู้ empower มีปะมันเคยมีไหมมี เนี่ย เจน เอ่อ empower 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 อยู่ไหนเนี่ย empower เนี่ย ปุ๊บ empower ของเราจะอยู่ที่ทอนบูม อ่ะ ทอนบูมออกมา ปั๊บ เลื่อนลงไป ปุ๊บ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  อยู่ตรงนี้ฮะ นี่เห็นไหม ก็เหลือแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ซึ่งปกติมันต้องเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไอเทมที่น่าสนใจนะ เอาจริงๆ ไอเทมชิ้นนี้น่าสนใจ แล้วก็ผม ผมมองข้ามมันนะ มองข้ามการเพิ่มของ max เลือดไป เออ นี่ไอเทมชิ้นหนึ่งที่เพิ่ม max เลือดด้วยนะฮะ ชีตกูเบิร์ตฮะ เขาเพิ่ม max เลือดทีละ สิบแปด หน่วย ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะมากนะฮะ ถือว่าเยอะมาก แล้วถามว่าไอ heal heal ปกติกับ max heal เนี่ยมันต่างกันไหม มันต่างนะครับ ต่าง max heal เนี่ยมันจะทำให้หลอดของเราอ่ะกว้างขึ้นนะฮะ จากเนี่ยสามร้อยกว่าของฝ่ายตรงข้ามนี่เป็นหกร้อยกว่าเลยนะ แล้วก็แล้ว heal ธรรมดาล่ะ heal ก็คือการเติมเต็มช่องเราให้เต็มฮะ แต่จะไม่ล้นเกินช่องของเราไปนะฮะ จะไม่เกินช่องของเรา max heal ก็คือการขยายช่องออกไป heal ก็คือการเติมเต็มช่องของเรา อะไรประมาณนี้ฮะ นี่คือคำอธิบายของผมที่คิดว่าน่าจะเข้าใจง่ายที่สุดแล้วฮะ โอเค ไหนไปดูข้างนอกซิแถมสักเกมสองเกมซิว่าเอ้ยเราไปสู้กับเขาได้หรือเปล่านะฮะ <laughs> แรงสูงซะด้วย เออ มา ชนะรัวๆโอเค ไหนดูอีกทีสิฝ่ายตรงข้ามเป็น Unhealing ฮะ Unhealing ฝ่ายตรงข้ามมีฟอร์สกับฟอร์สด้วย มีฮีโร่ long sword ด้วย ซึ่งเอาจริงๆนี่มันไปด้วยกันไม่ได้นะเนี่ย ไปด้วยกันไม่ได้นะเพราะ Unhealing มันจะเป็นสายเวทนะฮะ ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นสาย damage ครับ ไปตรงข้ามมี Empower ขึ้นมาแล้วสิบเราเปิดอมตะฮะ เราตีไปก่อนเลือดของเขามีหกร้อยกว่าฮะ เพิ่มมาจากไอ้ Heart Container นี่แหละสองอันด้วยสองอันสองร้อยฮะ ตี regen regen ยี่สิบแล้ว regen ยี่สิบแล้ว ยาเขายังไม่ได้ปิดขวดเลยฮะ ตีเราเปิดอมตะครั้งที่สองแล้วครับ ครั้งที่สองเราตีเลือดเหลือห้าร้อยห้าร้อยเราฟาดไป cri ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเราตีเรามีเรามี <laughs> lucky clover แค่ดอกเดียว ตี ตีฝ่ายตรงข้าม regen ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดขออีกสองที ตี ตีสิ ตี <laughs> มานั่งลุ้น มานั่งลุ้น fatigue เราก็โดนแรงครับ เรามีหนามเยอะของเขามี regen เยอะฮะ แต่ยังโชคดีที่เราติดพิษเขาเยอะนะครับ แล้วเราเราโดนลบบ้างไหมโดนลบ โดนลบบ้างฮะเพราะมันไม่สัมพันธ์กันระหว่างหนามเรากับไอ้เจ้าพิษเรานะฮะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ